สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน มากินข้าวนำกันนะจ้าลาบซีนพี่น้อง นี่ อันนี้แบบต้มอ่ะนะต้มขมมันบ่มีแล้วมันหมดแล้วว่า
อืม
เราก็เลยต้มแบบเกาเหลาให้กินเด้อพี่น้องเด้อมาให้บ่เป็นหยัง
พี่บอตัวนี้ พี่บอ
แซ่บๆพี่น้องมามา
พี่บอตัวนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีป้าลุง
มา
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อโต้กินข้าวโต้ หิวข้าวเอ้า
กินแม่มุก มาสิกินข้าวผัดว่า เพิ่นกินหมดพี่น้องเอ้ย
อืม
มากับงูมาว่าสิป้อนเพิ่นจับอืมตักน้ำแข็ง
เอาปิ้งอัน ปิ้งไตเด็กน้อยเขาบ่กิน
ตักน้ำ
เอาแต่ปิ้งตับไปให้เขา สบายดีพี่น้อง
หิวแล้วก็สั้น
ไปส่งเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ส่งแล้วแล้ว มีแห้งอ้นก็ได้
ๆเวียกงานซะเนาะ
เจ็บแขวบ่
เจ็บลิ้นเจ็บเขี้ยว เจ็บปวดลิ้นในปาก
ซื้อยานะ
ห้องเป็นหยัง
เดี๋ยวเสียเอายา ตามเสื้อป้าเจ็บหมด ลิ้นก็เจ็บ
เออลิ้นนี่แขวในกับโปกอีกอย่างในกับเจ็บอีก
เจ็บเส้นอีกเนาะเออหมก หมกนะเอาร้าน
อืม
เอาร้านนี่
เจ็บคอบัดมาห้องกลาง เอาพัดพ่อพัดอยู่ในห้องพัดเคาะวักกะตูเอาบักโซใครแน่อันนี้ผัดปลาไอเฮาสองคน
มันบ่สนใจนะ
ผู้ทำและไม่เอา เอาว่ะ ผู้เฮ็ดแล้วบ่เอา ไปว่า
กินข้าวเร็ว
คือว่าเขาเรียกว่าแหลกไปฟังเสียง
ปิ้งตับเนี่ยไว้ป้อนเด็กน้อยพี่น้อง
ไปลงกับหัวหน้าถูก อะไรวะ เรื่องหาประกันว่าสิมาบ่มา หลายเทื่อหมอนี่นะแบบยาก เพิ่นบอกมาแปลงเขาอ่ะ สองมือสามมือบางทีก็ อ๋อออนแอร์ บางทีมันก็มาเลยมันมาหาเรา
ลืมบ่
อืมไม่ได้เงินแปลง มันก็ตัวนั้นตัวนี้ โอ้ยขอบไม่มี อยากรักเป็นน้ำอีกแล้วน้ำให้หัวหัวหนามบ่
บ่หมกมีบ่ เอามา ออโต้นอนเด้อพี่น้องเด้อโศกใส่กันไปบุญลิ้นอยู่หั่น ไปเฒ่าก็จักสิได้มาหรือบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อย่าไปมาดอก
ย่านบ่ได้มาผัดย่านให้อยู่ซอยเวียกซอยหยังบ่เป็นหยังดอกอยู่ก็
คำนะ อืม
ให้เขาเข้าไปนอนในห้องนำหมดพี่น้องเด็กน้อยนี่ใบบุญไข่มุกนี่
อืม
เราบ่มา สามพ่อลูกเขาก็นอนเทิง
อืม เขาเริ่มเฮ็ดเวียกมื้อใดมื้ออื่นบ่
เออ เขาจะเลิกเรียกแล้ว
หลายบ่พนักงาน บ่พนักงานเนี่ยนะ
มันบ่ได้ลาปานใด
มีแนวเขาเฮ็ดบ่ได้เนาะเขาจะออกเนาะ หาไปก่อนเดี๋ยวหาให้อีกเวียกหาบ่ได้ก็
บำรุงก็ลงลงมา
ต้องอยู่สวรรค์พุ่นละ
กินข้าว
เอาตอกไปยิบ
มาว่า
อืม
เอ้า
อืม
อืมอืมเอากล้วยก่อน เอามือไปล้างมือเอากล้วย
ล้างมือ
เอามากล้วยให้มันในมุกเอามากล้วยฮะ
ล้างมือก่อน
กินกล้วยปิ้งก่อน
มันกันไป
ล้างมือก่อนเนาะ
เราจะป้อนข้าวเขา
ล้างมือไปดื่มจ้าเสร็จ
ไม่หินทราย ไปก่อนเด้อก่อน ไปนำหมอน่ะก่อน เต้ๆก็
เออกินให้มันแล้วก่อน
แล้วแล้วอิ่มแล้ว พอเวียกพี่น้องเอ้ยมือก็ไปเวียกเลยมันมีเวลากันนี่ใจมันเลยฮ้อนเนี่ยใจอย่างฮ้อนเนี่ย หมอนี่แบบเคยมาเห็นแบบนี้มันแบบ ตัวนั้นตัวนี้บางทีก็
ได้ได้ส่งมันมันเพ มันบ่ได้พี่น้องเลย เอาสั่งมาเบิ่งมันเนี่ย
เพราะว่ารับประกันหาปีเด้
ประกันหาปี
เออ เสือเอ้ยอันนี้ อืมเอาบัก เนาะเดี๋ยว
เบิ่งค่อยๆหน่อย
หืม
กินบ่ข้าวครับอืม
อืมข้าว
บ่ให้ปิ้งตับ
หาที่หาสิ
เออมากินตับบ่
หาที่หาสิหาสิหาเลย
อืม
ไปก่อนนะ
มา มากินข้าว อืมจีตายเต็มดิ อืมเด้
เอาโชคมากินข้าวโชค
สบายดีป้าลุงละ
อืมกินมาปิ้ง ปิ้งไตกินลวก ปิ้งตับแล้วก่อนข้าว มากินข้าวมั้งเนาะ มาลื่นมาลื่นอืม
มัน มันได้บาง มันล่างไปเลยได้ไหม
มาลื่นมาลื่น
เด้อกันกินข้าวเด้อ
กินข้าวมามามา มา อืม ปิ้งตับเนาะกินตับเนาะปิ้งตับเนาะอ่านี่โจกินปิ้งตับแน่นี่ อืมโจกินปิ้งตับ
จักมือแล้วบ่ได้ใช้อันได้น้ำนี่
สามมื้อแล้วบอก
สามมือหรือบ่
มันแต่มือเข้ามา โอ้มากิน
มันกระเบิดแล้ว
บอกไป บักโซ่นี่ก็เจ็บปากแล้วนี่ลิ้นมันแดงๆนี่ แล้วชอบพากันเจ็บปากเป็นตุ่มในปากบอก
หานอนยังอยู่ หานอนให้เจ็บข้อมูลเลยหานอน เจ็บพวกกินน้ำใส่อีก
พานี่มันเจ็บแขวโปงแน่เจ็บ
ลิ้นท้อง
ลิ้นเอา
เจ็บคอท้อง โอ้
งานว่าเรื่องงานเด้อพี่น้องเรื่องงานที่อ้นไปส่งทุกเพิ่นน่ะ อ้นว่าเหมาะแล้วมันเป็นงานแบบแบบนั้นน่ะนะมันเหมาะกับเพิ่น งานบอกงานบ้านนี่ขนาดอยู่เฮือนอ้นยังบ่ผ่านนะพี่น้องเอ้ย บ่ผ่านจะเป็นแบบบ่จักบ่ฮู้บ่อยากฮู้จักความปานใด บ่ซ้ำไข่มุกพี่น้อง เป็นคนบ่กระตือปานใดกระตือรือร้นปานใด อืมลืมบ่มีแจง บ่อยากจักความบ่อยาก นั่นน่ะปานใดพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงานบ้านน่ะ อืม น้องบอลไปฮอดบ่สิบมื้อ
เดี๋ยวเดียวเด้อ ก็เอามาข้าวให้บุญ นี่เด้อ อืม อ๋อ ตัวไปปอนเนาะ เอาใส่ยายายาใส่ ล้างมือ ไป ล้างแล้วนะคะกระบอกต้องไปแล้วว่าสิคือ
ไปแหละพี่น้องแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง